ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 บริหารงานโดย ดร.วาลิกา อัครนิต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 24-25 กรกฎาคม นางสาวเพ็ญประภาดาวังวัน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ห้องสมุดเพื่อพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน และนวัตกรรมการศึกษา ตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้ 2566 วันที่ 25 กรกฎาคม นายวุฒิกิจโคชวงศ์ ครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ห้องสมุดเพื่อพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน และนวัตกรรมการศึกษา ตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้ 2566 การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 4 กรกฎาคม คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล จัดโครงการส่งเสริมสุขอนามัยห่างไกลโรคร้าย ณ สกรระดับตำบลนาแสง บ้านนาทราย ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล วันที่ 14-18 กรกฎาคม คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมโครงการศาสตร์ของพระราชา เพื่อสร้างแกนนำขยายผลเกษตรธรรมชาติ เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามโครงการความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับ MOA International และมูลนิธิ MOA ไทย ปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น วันที่ 8 กรกฎาคม สกรระดับตำบลชุมภูพร จัดหลักสูตรการถนอมอาหาร ณ หมู่ที่ 13 บ้านโคกสำราญรุ่งเรือง ระหว่างวันที่ 15-18 กรกฎาคม สกรระดับตำบลนาสิงห์ จัดหลักสูตรช่างเสริมสวย ณ ศาลาประชาคมบ้านนาทราย วันที่ 24 กรกฎาคม สกรระดับตำบลนาแสง จัดหลักสูตรสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ณ บ้านนาคำแคนพัฒนา วันที่ 25 กรกฎาคม สกรระดับตำบลนาสิงห์ จัดหลักสูตรจัดสวนหย่อม ณ บ้านนาสิงห์ วันที่ 27 กรกฎาคม สกรระดับตำบลนาแสง จัดหลักสูตรน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ณ สกรระดับตำบลนาแสง วันที่ 29 กรกฎาคม สกรระดับตำบลชุมภูพร จัดหลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า ณ ศาลาประชาคม บ้านโนนไทยประสิทธิ์ และสกรระดับตำบลนาสะแบง จัดหลักสูตรการจัดดอกไม้ในงานมงคลสมรส และหลักสูตรการจัดดอกไม้ในงานพิธีศพ ณ สกรระดับตำบลนาสะแบง วันที่ 25 กรกฎาคม สกรระดับตำบลศรีวิไล จัดหลักสูตรการจัดดอกไม้สด ณ สกรระดับตำบลศรีวิไลหมู่ 1 กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 31 ชั่วโมงขึ้นไป วันที่ 19 กรกฎาคม สกรระดับตำบลชุมภูพร จัดศูนย์ฝึกอาชีพ หลักสูตรการเพาะเห็ดฟาง ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านพรสวรรค์หมู่ที่ 5 ตำบลชุมภูพร การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 3-4 กรกฎาคม ดร.วาลิกา อัครนิต ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล และคณะครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อบรรณาธิการคัดเลือกข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 วันที่ 5-6 กรกฎาคม นางสาวฤทัยรัตน์งามศรีตำแหน่งครู ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้กับบุคลากรสกรระดับอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 16-17 กรกฎาคม นางสาวฤทัยรัตน์งามสิทธิ์และนางสาวบรรวรรณชำนิยันนำตัวแทนนักศึกษาสกรระดับอำเภอศรีวิไลเข้าร่วมแข่งขันโครงงานด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ผลการแข่งขันได้ที่ 6 จาก 18 ทีม และแข่งขันไซโชว์การแสดงทางวิทยาศาสตร์ได้ที่ 4 รางวัลชมเชย ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม วันที่ 19 กรกฎาคม นายวุฒิกิจโคชวงศ์ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมการตรวจการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 25 กรกฎาคม ดร.วลิกา อัครนิต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมประชุมรับนโยบายการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี 2568 โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ สกร.ระดับอำเภอเซกา วันที่ 26-27 กรกฎาคม คณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีวิไลได้ดำเนินการจัดการสอบกลางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 5 ตำบล วันที่ 31 กรกฎาคม คณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีวิไลดำเนินโครงการรู้คิด รู้ใช้ รู้พอ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล งานอบรมและสัมมนา วันที่ 1 กรกฎาคม นายสุพัฒน์ ศรีดี ครูสกร.เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาต้นแบบขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร ณ โรงแรม PK เพลส วันที่ 16-17 กรกฎาคม นางยุพาพรวงกอ และนางสาวอนงรักษ์พรหมภักดี เข้าร่วมประชุมสัญจรครั้งที่ 6 ประจำปี 2568 โดยจัดประชุมผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬ ณ SR Resort อำเภอบึงโขงหลง วันที่ 30-31 กรกฎาคม นางสาวฤทัยรัตน์งามศรีตำแหน่งครู เข้าร่วมการประชุมสัญจร คณะผู้บริหาร กลุ่มสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 3 ณ ห้องประชุมกุดดาว โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมืองอุดรธานี งานภาคีเครือข่ายและงานอื่น ๆ วันที่ 4 กรกฎาคม ครูสกรระดับตำบลชุมภูพร ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานพิธีฉลองสมณศักดิ์ตราตั้งพัดยศ พระครูสมยาบาทเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ณ ศาลาการประเรียนวัดโพชัยบ้านชุมภูพร วันที่ 6 กรกฎาคม ครูสกรระดับตำบลศรีวิไลพร้อมด้วยตัวแทนคณะครูนำนักศึกษาเข้ากิจกรรมปลูกป่าเนื่องในวันเข้าพรรษา ณ วัดป่าศรีชมพูพร ญาณสังวราราม ในห้วงระหว่างวันที่ 24-27 กรกฎาคม คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไลทั้ง 5 ตำบล ร่วมกับสสปชตทั้ง 5 ตำบล จัดอบรมโครงการหมู่บ้านไม่ขายเสียง และมอบป้ายหมู่บ้านไม่ขายเสียง ในเขตอำเภอศรีวิไล นอกจากนี้ สสปชตตำบลนาสะแบง ตำบลนาแสง และตำบลนาสิงห์ ยังได้เข้ารับการประเมินมาตรฐานสสปชต ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอศรีวิไล วันที่ 28 กรกฎาคม ดร.วาลิกา อัครนิต ผอ.สกรระดับอำเภอศรีวิไล พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่มเงิน พุ่มทอง ร่วมทำบุญตักบาตร และเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีวิไล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ณ ที่ว่าการอำเภอศรีวิไล วันที่ 31 กรกฎาคม ดร.วาลิกา อัครนิต ผอ.สกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอศรีวิไล
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม Thank you for attention.